เราทำให้บริษัทของเราอะค่ะมีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะว่าพนักงานของเราเนี่ยมีคุณวุฒิมีความเป็นมืออาชีพแบบที่ไม่ใช่เรากำหนดเองแต่เป็นแบบที่มีมืออาชีพเขามาการันตีให้นะคะอันนี้ก็ในเชิง business พี่คิดว่ามันทำให้เรามีความน่าเชื่อถืออีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของคนของเราเองที่ พี่รู้สึกว่าการที่เขาอะได้มีโอกาสคนที่ไม่เคยมีโอกาสเรียนหนังสือก็ได้มีโอกาสมีคุณวุฒินะคะคนที่มีเรียนได้โอกาสเรียนหนังสืออยู่แล้วก็สามารถที่จะมีอีกคุณวุฒิหนึ่งซึ่งอันนี้ค่ะทำให้พนักงานรู้สึกว่าหนึ่งมั่นใจว่าเขามี skill ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นมืออาชีพในลักษณะงานของเขาสองก็คือบริษัทให้ความสำคัญเรื่องนี้ดังนั้นการที่เขาจะอยู่กับบริษัทต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นความมั่นใจได้ค่ะว่าบริษัทเองก็จะพัฒนาเขาเพื่อให้เขามุ่งสู่ความเป็นมืออาชีพในงานของเขาในระดับถัดๆไปด้วยการมีคุณวิชาชีพเนี่ยทำให้เขาเนี่ยทราบว่าถ้าเกิดว่าเขาจะปรับตำแหน่งเนี่ยเขาจะต้องศึกษาหรือเรียนอะไรบ้างก็จะมีเลเวลของมันอีกเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่เฉพาะพนักงานระดับต้นเท่านั้นแต่เรายังมีระดับของผู้จัดการสาขาด้วยดังนั้นเนี่ยการที่เรามีตรงนี้ค่ะก็จะทำให้เด็กเขารู้ว่าโอเคถ้าเขาอยากจะเป็นผู้จัดการสาขาเนี่ยเขามีทางเดินยังไงบ้างนะอะไรที่เขาจะต้องเอ่อทำให้ผ่านเพื่อที่เขาจะได้เติบโตในสายงานของเขา